พวกเราก็แต่งกายชุดคาวบอยกันนะก็อากาศเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคม อากาศก็ เข้าหนาวนะครับแล้วก็มีบรรยากาศของเขาใหญ่ นะครับบรรยากาศของเมืองโคราชบรรยากาศของอุทยานธรณีโลก บรรยากาศของมรดกโลกซึ่งมีขึ้นที่เฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาฉะนั้นบรรยากาศดีๆของเมืองโคราชแล้วก็มีเทศกาลอาหารอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของการ ส่งเสริมกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับวันนี้การท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจมากถ้าเราสามารถ จัดกิจกรรมในประเทศไทยนะครับหลายๆจังหวัด ช่วยกันจัดเหมือนที่จังหวัดนครราชสีมาจัดเนี่ย ก็จะเป็นการต่อยอดเศรษฐกิจเพราะรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นรายได้ที่สำคัญ วันนี้เราก็มีวิกฤตเศรษฐกิจการเติบโตของ จี ดี พี ต่างๆก็ยังไม่ดีนักเราก็ได้อาศัยเรื่องการท่องเที่ยวนี่แหละครับที่ที่เป็นตัวช่วย ก่อนเกิดโควิดเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเนี่ยประมาณสี่สิบล้านคน นะครับวันนี้ปีนี้ก็น่าที่จะจบที่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเอ็ด ล้านคน ก็ยังไม่เท่ากับเศรษฐกิจก่อนเกิดโควิด นะครับแต่ผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยก็น่าที่จะดีขึ้นฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ช่วยส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินวัฒนธรรมต่างๆโคราชถือว่าเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นเมืองซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับเรามีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์มีอาหารโคราช มีเพลงโคราชมีมวยโคราชมีภาษาโคราชนะครับมีผ้าไหมโคราชสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ต่อยอดนะครับให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างดียิ่งนะครับโคราชต่อไปก็คงจะต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวแน่นอนนะครับเพราะว่า ปีหน้า มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาหรือกรุงเทพมาโคราชก็จะเปิดใช้อย่างเต็มรูปแบบฉะนั้นคนก็จะมาเที่ยวโคราชเยอะขึ้น มาลงทุนมาอะไรต่างๆก็จะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ และถ้าเกิดในอนาคตการก่อการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่แล้วเสร็จเนี่ย ก็จะยิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว นะครับที่จะเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งการลงทุนต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับฉะนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่พวกเราได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆในการแสดงออกถึงนะครับสิ่งดีๆของดีๆของเมืองโคราชเป็นการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์และเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจและก็โดยเฉพาะในเรื่องการท่องเที่ยว และก็โดยเฉพาะความสุขของพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อกี้ผมเดินเยี่ยมชมหลายๆบูธนะครับ ผู้ที่มาออกบูธมาขายสินค้าก็มีความสุขกันบอกว่าขายสินค้าได้ดีอยากให้จัดกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆเจอพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงาน ทุกคนก็มีความสุขนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย เทศกาลอาหารย่างก็เป็นการเชิดชู อาหารของเมืองไทยนะครับว่าเราเป็นเมืองอาหารเป็นเมืองที่มีสินค้าอาหารเนี่ยที่จะเป็นจุดขายอย่างถ้าท่านได้ติดตามข่าวเนี่ยอย่างวันนี้ก็มีข่าวออกมาว่า ทางทางมิชลินนะครับซึ่งซึ่งเป็นผู้รับรองว่าร้านอาหารร้านไหนอร่อยเนี่ยปรากฏว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ร้านอาหารไทยนะครับได้ได้มิชลินสามสามดาวเขาเรียกว่า Three Star นะครับมีร้านอาหารไทยหนึ่งร้านที่ได้มิชลินสามดาวเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ยังมีมิชลินสองดาวอีกประมาณเจ็ดล้าน นะครับแล้วก็มิชลินหนึ่งดาวยี่สิบแปดล้านรวมแล้วสามสิบกว่าล้านที่ร้านอาหารในประเทศไทยเนี่ย ได้ได้รับการรับรองจากมิชลินนะครับก็จะทำให้ต่างประเทศเนี่ยมองว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองของทานเมืองอาหารดีแล้วยังมีมิชลินระดับรองมาเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นบีบกัวมองหรือว่าเป็นมิชลิน Selected รวมแล้วเรามีทั้งหมดสี่ร้อยกว่าล้าน ในช่วงแปดปีที่ผ่านมาของการโปรโมทเรื่องอาหารไทย ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราเราเดินมาถูกทางในการหยิบยกของดีของเมืองไทยหยิบยกอาหารการกินให้มาเป็นจุดขายทางด้านการท่องเที่ยวนะครับฉะนั้นกิจกรรมวันนี้เป็นการต่อยอดแสดงถึงศักยภาพของอร่อยของเมืองไทยซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวนะครับผมขอขอบคุณนะครับทางหอการค้าผู้จัดงานแล้วก็ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับที่ที่ได้ช่วยกันนะครับเพราะว่าปราศจากการสนับสนุนของท่านแล้วเนี่ยทางจังหวัดนครราชสีมาและหอการค้าก็คงไม่สามารถจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับเพื่อเศรษฐกิจเพื่อพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับจากนี้ไปก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับพวกเราจะได้ร่วมกันนะครับกระทำพิธีเปิดงานนะครับเทศกาลอาหารย่างณโคราชนะครับหรือ Thailand Barbecue Festival ประจำปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีที่สิบเจ็ดขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ร้านมาร้านร้านมาจาก
ดีครับ
เอามาจากภูเก็ตเลยเหรอ
เขาบอกเขามาติดต่อที่ร้านให้แนะนำมาใช้ดู
เหรอ ที่ภูเก็ตเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ได้กินมากเลยอ่าอ่า เอากล้องเอาเดี๋ยวคนจะ ทำเอง ตั้งตั้งตั้งเป้าขาย มาจากภูเก็ตเนี่ย ด้านนี้อะไร เจ็ดยอดอ่ะ หมูย่างคนสุพรรณ นี่นี่นี่หมูย่างคนสุพรรณนี่นี่นี่ ร่ำรวย ไม่มีกี่แป้งกี่เค้ก
มีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวครับ
ที่ผสมกันอ่ะ
ผสมครับ
ฝรั่งฝรั่งที่รัก
ครับครับครับ วันนี้ไปได้แฟนอยู่ชลบุรีครับก็เลย มาทำธุรกิจไปนู่นนะครับแต่ก็มา
ขายดีไหมครับ ขอให้ขายดี ลาย ตัวเบลอเลย กำไรเหรอเหลือเหรอ
ได้กำไรค่ะ แต่ว่าขายจำนวนค่ะ
เดี๋ยวไปกินที่โต๊ะ
ได้
ไปจะอ่ะ อยากเต้นอ่ะ นักร้องหญิงชอบเต้น
ต้องจ่ายไหม
ได้ค่ะ
คาร์บอนคาร์บอนเครดิตนะครับคือ
สุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีประธาน
และร้านค้ารายย่อยให้มีความเข้มแข็ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมานะครับสองครับเพื่อสร้างเอกลักษณ์
ในครั้งนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนอย่างมากมายครับจากผู้
และท่านที่สามนะคะขอเรียนเชิญคุณรัตนชัยนะคะสราธิวัฒน์ประภัยใช่แล้วค่ะ
และยังมีผู้สนับสนุนรองกัน
นี่คือผู้สนับสนุนรองในการจัดงานค่ะ ค่ะและท่านที่สามนะคะคุณมินตราสิวัฒนครราชสีมานะคะเป็นผู้แทนค่ะ จราจรนะคะความปลอดภัยปัญหาอาชญากรรมที่เราต้องป้องกันนะคะ
ครับก็ได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการจัดงานเพื่อเตรียมงานทุกอย่างให้เรียบร้อย
รับไปเลยค่ะใครใครอยู่หรือใครอยากได้รับไปเลยค่ะอันนี้ไฟเย็นนะคะไม่มีการเผาไหม้นะคะไฟเย็นค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับการเปิดงานนะคะ Thailand บี บี คิว Festival at Korat สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เทศกาลอาหารย่างนะคะที่เราจะมอบให้ท่านประธานนะคะเพื่อแสดงความขอบคุณนะคะที่ท่านเสียสละเวลามาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดใน
เสื้อสวยๆนะครับช่วยกัน ทำให้เกิด Zero Waste ในประเทศไทยครับ
ค่ะ
นะครับก็เชิญท่านประธานร่วมมอบให้กับท่านประธานในพิธีครับ
และนี่คือเสื้อนะคะ
อย่างนี้ถ้าเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ต่อยอดนะครับ